ต้นมันทิ้งออก
คนนี้จะก้องจะก้องกระดานกระจังปูที่กินก้องดิบก้องทอด
ไอ้ตีตีตรงนั้นเลย
ช่วงจังหวะ มันมีอยู่ช่วงผมใช้ตอนไหนคือจริงแล้วคือใช้
จะต้มไป ไม่ต้องยิ้มแล้วก็ได้แต่ว่า
เดี๋ยวกันนิด ไม่คนเดียว
คนเดือนละคนเดือนเดียว เดี๋ยวตีนำได้ไหม
ธรรมชาติอาหารซอสเนี่ย จับขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ทำตรงกลางมาเลยว่าเออ
ลุงเลยลุงเลย
โอเค พี่ว่าได้ไหม
ได้ใช่ไหม
มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย จนจนจนนั่งอยู่ในท่าดีๆวะ
ที่เดือนนี้กัน สี่เจ็ดแปด
คือเราย่างแค่พอสะดุ้ง อันนี้ย่างพอสะดุ้งอันนี้สุดอันนี้สุดถ้าถ้าสดนั้นน้ำมันจะออกเวลาเราเคาะแต่ถ้าย่างพอสะดุ้งมันจะเขาไม่ค่อยทำกันตามร้านทั่วไปแต่เราอ่ะจะใช้สูตรโบราณเพราะว่าป้ากับมาเมื่อก่อนเราก็เลี้ยงหอยนางรมอันนี้มันพอเราพอเราเคาะออกมาถ้าถ้ามันไม่อ้วนจริงๆน้ำมันจะออก แต่ว่าถ้าถ้าสูตร
ต้มข่าไก่ฝรั่งตั้งต้มข่าไก่สรุปคือได้กินต้มไข่
ลูกนี้ทุกยนเลยเลยเหรอนี่
ไม่
น้ำจืดน้ำจืดมันลงตรงนี้มันไม่กินอาหาร ได้ไหม
จะมีมีเมนูมุกของอะไรเหรอ
อร่อยครับ
เป็นเพื่อนครูสมัยมสอง
หวานมาก
เป็นกระเทยมสองตอนนั้น
หวาน
ยังวันนี้แหละอยู่เรื่องนี้แล้ว อยู่วันนี้แล้วแต่มสองเพื่อนครู
หัวมันหวาน
ไอ้ก็
อร่อยไหมอร่อย เนื้อมันมีรสชาติมันแตกต่างจาก
คือบางทีก็ไม่เป็นนะคะแต่บางทีก็เป็นเราก็เลยไม่ไม่กินไปเลย ลดความเสี่ยง
ไข่เจียว
จับจับ
มีโปรแกรมอะไรบ้างเนาะ เนาะ ได้
มีโครงการแบบ นำร่องของโครงการแบบหอยคอนโด คือสามารถ เพิ่มเนื้อที่เขาเรียกว่าประหยัดเนื้อที่ไม่ใช่เพิ่มเนื้อที่ประหยัดเนื้อที่ เป็นเขาเรียกหอยคอนโดคือมันเป็นมีชั้นเป็นแบบชั้นชั้นชั้น คือ
ตอนนี้เลี้ยงทั้งหมดกี่ตัวกี่กระชังคะ
ประมาณประมาณอยู่อยู่ที่สามสามสี่พันตัว
ได้ขายบ้างยังคะ
ขายขายไปแล้วครับเริ่มขายเริ่มเริ่มลงล็อตแรกทดลองเลี้ยงดูล็อตแรกก่อนก็โอเคได้ตอบรับดีกับการเจริญเติบโตของมัน ถือว่าโอเค
ใช้เวลากี่เดือนคะแล้วก็ขายไปตัวเท่าไหร่คะ
ประมาณแปดเดือนแปดเดือนนี้ที่เลี้ยงไป
ขายตัวเท่าไหร่คะ
ขายตัวละยี่สิบบาทครับผม
รสชาติความแน่นของหอยนี่เป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคดีครับเนื้อแน่นดีเนื้อขาวแน่นดีครับผม
การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งในงานวิจัยครั้งนี้นะคะ ก็มีการขยายผลไปยัง ห้า ชุมชนนะคะ ก็เป็นชุมชนในจังหวัดตรังนะคะจำจำนวน สาม ชุมชนนะคะ ก็คือชุมชนบ้านแหลม ชุมชนเกาะลิบงนะคะ แล้วก็ชุมชุมชนบ้านแหลมมะขามนะคะ ค่ะแล้วการวิจัยในครั้งนี้ก็คือการสร้างนวัตกรชุมชนค่ะ เพื่อให้นวัตกรนะคะ เกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ได้รับนะคะ แล้วก็นำไปสร้างเครือข่ายค่ะ นวัตกรรมแบบนี้นะคะจะทำให้มีอัตราการรอดของหอยนางรมเนี่ยที่ที่สูง แล้วก็มีอัตราการเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดมากกว่าแบบแบบที่เกษตรกรเลี้ยงแบบดั้งเดิมดั้งเดิมค่ะ ซึ่งสภาพการเลี้ยงหรือว่ารสชาติเนี่ยก็จะเป็นไปตามลักษณะของสภาพพื้นที่ค่ะ